สวัสดีค่ะเชฟวิวจาก มาสเตอร์เชฟไทยแลนด์ ซีซัน 4 นะคะ วันนี้วิวมีตัวช่วยสำหรับคนที่ทำอาหารไม่เก่งเลย แต่แบบโอ้เบื่อจังเลยไม่รู้จะทานอะไร มีแค่ผักแค่หมูหรือว่าของติดตู้เย็นง่ายๆ ก็สามารถอร่อยได้แล้วค่ะ กับนี่เลย เครื่องแกงจาก KIMIN นะคะ เครื่องแกงเหลือง เครื่องแกงเผ็ด เครื่องแกงเขียวหวานที่แซ่บถูกใจแน่นอนค่ะ แล้ววันนี้นะคะวิวก็จะมีเมนูมาฝากทุกคนค่ะ ซึ่งทำจาก KIMIN เครื่องแกงเหลืองนะคะ เป็นเมนูอูด้งอัลเฟรโดคั่วกลิ้งเบคอนค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ ก็จะเป็นการเอาเส้นอูด้งนะคะ มาทำเป็นอัลเฟรโดเป็นครีมซอสค่ะ แต่ว่ามีความหอมความแซ่บจากเครื่องแกงเหลืองนะคะ ผสมกับความหอมๆของเบคอนอร่อยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการต้มอูด้งค่ะ แล้วก็จะมาย่างเบคอนนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนทุกคนย่างเบคอนให้เป็นเส้นตรงไม่ยึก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 ด้วยค่ะ เราก็จะใช้กระดาษไขธรรมดาเลยค่ะ วางเอาไว้ชั้นหนึ่งก่อนนะคะ บนกระทะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็นำเบคอนค่ะ วางได้เลย พอเราวางเรียงเบคอนให้สวยงามแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถเปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วเราก็นำกระดาษไขอีกอันนึงนะคะ มาวางทับได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะจะเป็นการรีดเอาน้ำมันออกจากเบคอนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันจากเบคอนเนี่ยมาผัดกับเครื่องแกงอีกทีนึงนะคะ ระหว่างรอเดือดนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเตรียมส่วนผสมตรงนี้รอได้เลยค่ะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ เริ่มจากตีกระเทียมก่อนได้เลยค่ะ แล้วก็ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะ ก็คือ KIMIN ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมาจากภาษาใต้ที่เรียกว่าขี้มินค่ะ ซึ่งขี้มินเนี่ยจะเป็นวัตถุดิบหลักของเครื่องแกงใต้ แล้วก็อยากจะบอกว่า KIMIN เนี่ยเขาใช้เทคโนโลยี freeze dry นะคะ ในการกักเก็บคุณภาพของอาหารเนี่ยของเครื่องแกงเนี่ยให้ได้สดเหมือนใหม่ถึง 95% เลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเชื่อใจได้เลยค่ะ ว่าเครื่องแกงตัวนี้จะไม่มีวัตถุกันเสียแน่นอนตอนนี้น้ำของเราก็เดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาใส่อูด้งกันก่อนเลยค่ะ ลวกตัวอูด้งสักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้เขาสะดุ้งพอค่ะ ไม่ต้องให้สุกมาก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปคลุกในซอสอัลเฟรโดของเราอีกนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะต้องกลับเบคอนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวว่าสุกไม่เท่ากันค่ะ แล้วก็ปิดต่อได้เลยค่ะ อูด้งสุกแล้ว ก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ แล้วก็ในระหว่างที่น้ำร้อนนะคะ เราสามารถใช้น้ำตรงนี้นะคะ ละลายเครื่องแกงของ KIMIN ได้เลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นสีเหลืองก็คือเครื่องแกงเหลืองหรือว่าแกงส้มใต้ที่เลือกใช้ แล้วก็เขาก็จะมีสีแดงค่ะ จะเป็นแกงเผ็ดใต้ แล้วก็สีเขียวก็คือแกงเขียวแกงเขียวหวานนั่นเอง แค่ฉีกซองคือง่ายมาก เห็นไหมคะว่าเครื่องแกงของเขาเนี่ยมาเป็นแบบสะดวกสุดๆเลย 1 ก้อนนะคะสำหรับ 1 เสิร์ฟที่วิวจะทำวันนี้ ตักน้ำที่ว่าเราต้มอูด้งเนี่ยลงไปละลาย เอาสัก2ช้อนทานข้าวก็พอค่ะ ระหว่างคนไปเนี่ยนะคะ กลิ่นนี่ตีขึ้นมาเลยค่ะ ถึงมากๆ เพราะว่าKIMINเนี่ยเขาเป็นเครื่องแกงที่มีสมุนไพรเป็นยาชั้นเลิศ พักเขาเอาไว้ก่อนค่ะ เครื่องแกง ทีนี้ก็เดี๋ยวมาหั่นตัวเบคอนเลยนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอดีอย่างที่เราชอบได้เลยค่ะ เดี๋ยวเบคอนตัวนี้เนี่ยเราจะเอาไปใส่ในอัลเฟรโดนะคะ เดี๋ยวพักเอาไว้ก่อน แล้วก็มาหั่น เห็ดแชมปิญองเพิ่มค่ะ หั่นเห็ดเสร็จเบคอนสุกพอดีเลย ก็เราก็จะเอาน้องพักขึ้นมาไว้ก่อนนะคะ เห็นไหมว่าน้องเรียบไม่ขรุขระเลย เราสามารถใช้น้ำมันที่ได้จากตรงนี้ค่ะ แทนน้ำมันพืชที่จะใช้ ผัดเครื่องแกงได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็ตั้งกระทะใหม่ได้เลยค่ะ ระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนผสมอื่นๆสำหรับคั่วกลิ้งกันค่ะ ซอยพริกชี้ฟ้าแดงเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาซอยใบมะกรูดต่อเลยนะคะ พอกระทะร้อนแล้วนะคะ เราใส่กระเทียมสับที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ได้เลยค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมนะคะ แล้วก็KIMINจ้าใส่ลงไปเลย อันนี้เราจะผัดเครื่องแกงให้หอมนะคะ แต่ว่าระวังอย่าให้ไฟแรงมากค่ะ เดี๋ยวว่าไหม้ แล้วก็ใส่เบคอนได้เลยค่ะ ใส่เห็ดได้เลยนะคะ หอมแรง อันนี้ก็ผัดเห็ดเบคอนเครื่องแกงพร้อมแล้วนะคะ แล้วก็ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยค่ะ น้ำปลาเล็กน้อยนะคะ ตัดรสด้วยน้ำตาล นิดนึงค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใส่ใบมะกรูดเลยค่ะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงนิดนึง เป็นอันเสร็จสำหรับคั่วกลิ้งเบคอนนะคะ ตักขึ้นมาส่วนหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาอีกส่วนหนึ่ง ไว้ทำอัลเฟรโดค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ใส่ครีมได้เลยค่ะ หรือว่าจริงๆแล้วถ้าใครไม่มีวิปครีมเนี่ย ก็สามารถใส่เป็นนมสดรสจืดแทนก็ได้นะคะ ใส่เกลือป่นนะคะ เล็กน้อย เพิ่มความหอมด้วยพริกไทยดำป่นเล็กน้อยค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ ก็ใส่อูด้งที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ อันนี้เพื่อให้ตัวครีมคั่วกลิ้งของเรา ซึมเข้าไปในเส้นเล็กน้อยค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ อันนี้หน้าตาของเมนูอูด้งอัลเฟรโดคั่วกลิ้งเบคอนนะคะ แล้วก็จัดจานได้เลยค่ะ ม้วนเล็กน้อย แล้วก็ จัดคั่วกลิ้งลงมาเลยค่ะ ข้างๆนี้ โรยด้วยใบมะกรูดนะคะพริกชี้ฟ้าเล็กน้อย ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูอูด้งอัลเฟรโดคั่วกลิ้งเบคอนค่ะ เมนูนี้นะคะทำจากเครื่องแกง KIMIN ค่ะ เป็นเครื่องแกงเหลืองหรือว่าแกงส้มใต้นะคะ ส่วนใครที่สนใจสามารถไปสั่งซื้อหรือว่าไปติดตามกันได้นะคะที่ Line แล้วก็ IG ที่จะขึ้นไว้ด้านล่างนี้เลย ยังไงใครที่อยากทำนะคะ ก็ทำตามได้เลยค่ะวิวขอฝากเมนูอูด้งอัลเฟรโดคั่วกลิ้งเบคอนจาก KIMIN ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไปกินแล้ว บ๊ายบาย หลังจากที่ได้ลองเอา KIMIN มาใช้จริงเนี่ย รู้สึกว่า โอ้โห เครื่องแกงเขาดีมากๆ เพราะว่าหนึ่งเลยสะดวกมีความใช้ได้ง่ายมากๆ มันเบามากๆ มาเป็นก้อนอยู่ในซองซีลมาเรียบร้อยค่ะ เหมาะกับการพกพาไปที่นู่นที่นี่ได้หมดเลย แล้วก็ด้วยความที่เราทำอาหารอยู่แล้วเนี่ย พอฉีกซองมาปุ๊บกลิ่นนี่ ตีขึ้นมาเลย มันคือแบบเครื่องแกงจริงๆที่ได้เหมือนแบบจากการตำเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าบางทีอาจจะอร่อยกว่าที่เราตำเองก็ได้ สำหรับใครที่กะไม่ถูกเลยว่าพริกแกงนู่นนี่จะต้องใส่อัตราส่วนเท่าไหร่ KIMIN เขากะมาให้เรียบร้อย เราแค่ฉีกซองแล้วก็ปรุงได้เลย ยังไงวิวก็ขอฝาก KIMIN ทั้ง 3 เครื่องแกงเอาไว้เลยนะคะ เครื่องแกงเหลืองหรือว่าเครื่องแกงส้มใต้ เครื่องแกงแดงหรือว่าแกงเผ็ดใต้ แล้วก็เครื่องแกงเขียวหวาน KIMIN เขาทำแบบเลิศทุกเมนูทุกเครื่องแกงแน่นอนค่ะ ยังไงก็ลองไปติดตามลองชิมกันได้นะคะ